ก็สวัสดีชาว yulgang โยโกยกันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะพามาดูกิจกรรมใหม่นะ กิจกรรมช้างเผือกนำโชค เดี๋ยวผมจะมาเล่นด้วย มาดูกิจกรรมแรก ล็อกอินเจ็ดวันนะครับ นี่ อันแรก ได้โปรไฟล์นะ บวกค่าเสน่ห์หนึ่ง ใช้ได้ กล่อง กล่องอันนี้มัน มันล็อกอยู่แล้ว ไม่ต้องไปดูไอ้ข้างล่างนะ มัน มันล็อกอยู่แล้ว ปล่อยข้ามไปเลย แล้วก็ได้ฉายานะ ค่าเสน่ห์บวกหนึ่ง อุ้ยสวยอยู่นะเนี่ย สวยอยู่ อ่า กล่องค่าฝึกฝนบวกเจ็ด โอ้โห ขนาดบวกเจ็ดมันให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ จี เอ็ม อ่า ประมาณนี้ครับ เจ็ดวัน เติมเงินสะสม สองร้อยหกสิบเก้า บาทก็ไม่มีอะไร ห้าสี่เก้า ได้ร้อยห้าสิบสองชั่วโมง เอ้ย ไม่ ไม่ใช่สองชั่วโมงด้วย ยี่สิบสี่ชั่วโมง สองใบเลยนะ เฮ้ย นี่ถือว่าใช้ได้นะ คุ้มนะ แล้วก็หนึ่งพันหกสิบบาท ในยันข้าม แล้วก็กล่องวิเศษ ห้าสิบกล่อง สองพันหกก็ กล่องวิเศษ ห้าสิบกล่องเหมือนกัน ห้าพันสามร้อยแปดสิบ เอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ดีบวกสิบเอ็ดขึ้นสิบสอง อาวุธ อ๋อ แต่เป็นของเวลห้าสิบถึงเก้าสิบเก้า จะได้อันนี้นะ ฝั่งนี้นะ อย่าดูผิดนะครับ ฝั่งนี้นะ ใครที่เลเวลต่ำกว่าร้อยได้ฝั่งนี้ เลเวลร้อยก็ฝั่งนี้ อืม อันนี้ก็ถือว่าดีนะ สำหรับผู้ ผู้คนที่ไม่เคยทำเลย เพราะถ้าไปประมูลน่า น่า น่า น่าจะ เอาไปไหนแล้ววะ อ่า ถ้าไปประมูลน่าจะ น่าจะใบละห้าร้อยหยวนเลยนะในเนี้ย น่าจะใช่นะที่ผมจำได้ ประมูลในสำนักอะ อีกฝั่งหนึ่งก็ โอ้โห คนเวลต่ำกว่าร้อย อิ่มอิ่มปีกแดง ได้ทำแน่นอน อ่า นี่ก็เฉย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  แพ็คเริ่มใหญ่แล้ว หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ฝั่งซ้ายได้อะไร โอ้ย อาวุธสิบสองขึ้นสิบสาม เวลร้อยได้อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ใส่เข้ามาทำไมเนี่ย เออ จัดเกม โอ้โห นี่นี่หนักเลย หนักเลย เติมหมื่นหกเพื่อมาเอาอันเนี้ย สิบกล่อง โอ้ เจริญละเกม สองหมื่นหกเก้าร้อย แพ็คใหญ่สุดได้อะไรมั่ง สิบสามขึ้นสิบสี่นะ คนต่ำกว่าเวลร้อยนะ สิบสามขึ้นสิบสี่ อุ้ย โอ้โห นี่พวกเซิร์ฟใหม่เวลร้อยนี่ได้รอยประทับเลยนะเนี่ย ซึ่งมันถึงเวลาที่ผมจะต้องมีและรอยประทับอะ เดี๋ยวผมก็ต้องเอานะอันเนี้ย ฝั่งนี้ได้อะไร อ่า ตีโบกธรรมดา โอ้โห ถามจริง อันนี้เรา ผมจำได้ว่ามันราคาเจ็ดร้อยป่ะ ที่มันเปิดได้อะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ เอามาใส่อยู่ในแพ็คใหญ่เฉย ถือว่าเป็นของแถมอย่าไปคิดเยอะ สงครามชานม อ่า อันนี้เราก็ต้องไป ลงตรงนี้นะครับ มันเป็นกิจกรรมที่เราต้องไปตี monster เพื่อมาหาเศษพวกเนี้ยมา craft เป็นไอ้พวกนี้ มันจะได้ buff แต่ buff ผมก็ไม่รู้นะว่ามันได้สามสิบวันหรือว่ายังไงนะ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่ามันไปกันยังไง เรา warp มาหน้าฮอนบัน ประมุขฮอนบันปุ๊บ ออกขวามา นี่ แล้วเราก็จะเข้าไปในดันพวกนี้นะ ซึ่งผมยังไม่ได้ลองข้ามผ่าน เพราะผมจะไม่ได้มาเล่นอันนี้ ผมจะมาเล่นอันนี้ครับ ช้างมงคลพิเศษของแท้ ของแท้แน่นอน นี่นะ นี่นะ สองกล่องนี้เลยนะ สนใจนะ กล่องพิเศษมหาราชเนี่ย เขาบอกว่าของดี ของดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเสียมาจัดให้ดูเลย เดี๋ยวเสียขออนุญาต ออกไปเติมก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเรากลับมาใหม่ ก่อนจะออกไปเติมนะครับ ผมลืมบอกนี่เลย สามพันสองร้อยเก้าสิบ ได้แฟชั่น โคตรแพง ซึ่งบวกแค่ลมปานนะครับ ผมลืมบอกไปว่าในกล่องเนี่ย มันมีอันนี้ด้วย นี่ พวกนี้ พวกนี้ แฟชั่นนะ มันมีพวกแฟชั่นด้วยนะ พวกแฟชั่นบวกอะไรบ้าง โจมตีกังฟูบวกหนึ่ง อีกแล้วเลย อ่า อันนี้ไม่มีนะในกล่องนั้น น่าจะอยู่ใน สามพันสองร้อยเก้าสิบ ซึ่งบวกลมปานหนึ่งเอง แล้วก็มีหมวก อ่า ได้ค่าเสน่ห์สาม มีประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวผมไปเติมแป๊บหนึ่ง มา ผมก็กลับมาจากการเติมเงินแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเราได้อะไรกันบ้าง ที่ผมเติมไป อ่า นี่นะ มันก็เติมครบเลย ทุกแพ็ค เดี๋ยวเราค่อยมากดรับ ไอ้ ไอ้พวกนี้ดีกว่า เราไป เปิดช้างมงคลกันดีกว่า ช้างมงคล อ่า นี่ผมก็กดมาแล้วนะ ห้าแพ็ค <coughs> กดมาห้าแพ็ค เดี๋ยวผมกดอันนี้อีก ห้าแพ็ค อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค แต่เราน่าจัดอันนี้เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยว ขอไปดูดวงอันนู้นก่อนละกัน เราจะได้มากี่เกาะอันหนึ่งนะ เฮ้ย เฮ้ยไหนอะกล่องไปไหนอะ ฮัลโหล อ๋อ นี่นี่พันสามร้อยกล่องเลยนะ เดี๋ยวเราเปิดสัก สามร้อยกล่องก่อนแล้วกันนะ ดูก่อนดูก่อน เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะว่าผมมียันอะไรมั้ง แต่น่าจะไม่มีหรอก จนเกิน อ่ะมีบวกแปด มีบวกแปด อ่า ผมมีสูงสุดแค่บวกแปด ไปก่อนเลย สามร้อย สามร้อยกล่อง สามร้อยกล่อง เฮ้ย สูงสุดร้อยกล่องอะไรเนี่ย โอ้ เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ย ได้ร้อยกล่องอ่ะร้อยกล่องอ่ะหนึ่ง สอง สาม มา สามร้อยกล่องเอาได้เลยมั่ง แต่ผมเห็นอันนี้ขยับนะ ขยับนะ ทั้งหมดก่อน อุ้ย ได้ปีกมาสามอัน สามร้อยกล่องได้ปีกมาสามอัน แล้วก็อันนี้อะไร บวกสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้อะไร บวกห้า โอ้โห บวกสิบห้าไม่ออกเลยน้อง เฮ้ย บวกสิบห้าออกสองอันครับน้อง เฮ้ย อย่างงี้เอานะ เอานะ ผมเอานะ อันนี้ผมเอานะ ผมเอาอยู่นะ ไปไป ช่องมันจะพอไหมเนี่ย พันกล่องเนี่ย เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ให้มันหมดก่อนแล้วกัน มันจะ แยกมาทำไมวะ เออ เคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมดกัน เคลียร์แฟชั่นก่อน เดี๋ยวผมเคลียร์แฟชั่นให้หมดก่อนนะ เปิดให้หมดก่อน ก็เหมือนกันมันเนี่ย เอ้ามันก็เหมือนกันนี่หว่า อืม เปลี่ยนก่อนเลย เปลี่ยนแอคก่อนเลย เราน่าจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปย่อยก่อนย่อย อุ้ย ได้เศษด้วย เศษแฟชั่น เอามาทำอะไร ถือว่าได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เดี๋ยวย่อยแม่งไม่หมดไอ้พวกที่นี่ ลกลก <coughs> เดี๋ยวจัดก่อนจัดก่อน ผมขออนุญาตจัดก่อนนะ จัดก่อนจะได้ไม่งง จะได้ไม่งง โอ้ได้อีกมาอีกร้อยเลยนะ ถือว่าใช้ได้อยู่ ตอนนี้เราได้ปีกมาสามแล้ว เดี๋ยวเราลุยต่อเลย กดแบบทีเดียวรูดเดียวเลย พันกล่อง ให้มันจบๆไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มา เราไปดูกันเลย ได้อะไรบ้าง เฮ้ยเฮ้ยแววดีนะ ปีก ปีกมานะ ปีกมานะ อู้ ปีกบึ้มบัมซัมเบ้เลย อุ้ย โอ้ ขอ ขอเคลียร์ เคลียร์ชุดก่อน เคลียร์ชุดก่อน ชุดแม่งรุงรังจัด เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจัดก่อน จัดก่อน เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ปีกี่อัน เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งตื่นเต้น อย่าเพิ่งตื่นเต้น โอ้โห อันนี้ยังไม่ได้เปิดอีก โอ้โห แม่งเยอะจังวะ แม่งไม่ทำมาทีเดียววะ หัวร้อนวะ โอ้ย มันเสียเวลาคิดเกิน เกม เกม เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ย มานะ มานะ อะไรไม่รู้นะ แต่ แต่เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวค่อยมารุ่น เดี๋ยวค่อยมารุ่น เท่าไหร่อะ ชุดคลุมอะไรเนี่ย โอ้ มีหมดแล้ว มีหมดแล้วต้องทำอะไรอะ เฮ้ย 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 เดี๋ยวเราได้ชุดนี้นะ เรามาเอานะ เดี๋ยวเรามาเอานะ ใช่ป่ะเนี่ย ได้ป่ะเนี่ย งงไปหมดแล้ววะ อ้าว โอ้ พางงว่ะ ไปดีกว่า โอ้โห ผมไม่อยากจัดเลยว่ะ โอ้ แล้วมันย้ายไปช่องแรกไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเรามานับปีกก่อนแล้วกันนะได้กี่อัน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอาจัดไปเลยก็ได้อะ จะได้ไม่งง โอ้โห ปีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ไอ้เหี้ยปีกสิบเจ็ดอันน่ะทุกคน สิบเจ็ดอัน โอ้โห อย่าบึ้มบ้ามเลย อย่าบึ้มบ้ามเลยนะ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์เราดีกว่า ใบตีบวกได้อะไรมั่ง บวกสิบ โอ้โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าใบเองเออ บวกแปดมีหนึ่ง นี่อะไร บวกแปด บวกห้า โอ้ย บวกสิบห้า สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งใบนะ แล้วก็บวกสิบห้า อุ้ย ไอ้เหี้ยมีเก้าใบเลยอะ เฮ้ย คุ้มนะ คุ้มนะน้อง มีอะไรอีกไหม มีอะไรแล้ว หมดแล้ว หมดแล้วเว้ย เฮ้ย สิบสอง สิบสาม อะไรอย่างงี้ไม่มีเลย โห มีสิบสามไปสิบสี่ใบหนึ่งนะ ออกมาใบเดียว แปดไปเก้าอ่ะ เจ็ดไปแปด โอ้โห หมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วเลย โอ้โห เราไปต่อดีปะทุกคน ทุกคนว่าไง ทุกคนว่าไง เรายังเหลืออีกสามหมื่นปองอ่ะ สามหมื่นเปาอ่ะ เอาไงดีอะ เหลืออีกสามหมื่นเปาเอาไงดีวะ เออเดี๋ยวเราเหลือสามหมื่นเปาจริงๆเออคนดูคนดูก่อน ไป อีกสักสามแพ็คไป ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว เราจะไปรออะไรล่ะ เอาให้ เอาให้สุด เอาให้สุด สามแพ็ค ไป หนึ่ง สอง ไป สามแพ็ค สามแพ็คนะ เอาสุด ผมเอาสุดในรุ่นอยู่แล้ว กล่องอยู่ไหน ไปกันต่อ หกร้อยกล่องแบบรวดเร็ว ไป ไป มาดีอยู่ มาดีอยู่ ไป บึมบัมซัมเบ้ปะ น้องว่าบึมบัมซัมเบ้ปะ โอ้ย ยังได้อยู่นะ หกร้อยกล่องปีกมาตึมๆเลย ปีกมาตึมๆเลย ไปย่อยกันเดี๋ยวไปย่อยกัน เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าแฟชั่นมันเยอะกว่า พันแพ็ควะเนี่ย ไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมเนี่ย จัดจัดเลี้ยงก่อน สิ่งที่เราโอ้ผมได้อันนี้มาสี่ร้อยเองนะมีดแกะสลักแต่คุ้มนะผมบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไปรับของให้ดูก่อนว่าทั้งหมดเราได้อะไรบ้าง อ่าเราได้อันนี้นะหนึ่ง ร้อยห้าสิบ ยี่สิบสี่ชั่วโมงสองใบ เอ้ยแล้วกล่องนี้อีกห้าสิบกล่องเฮ้ยเฮ้ยนี่ได้อยู่นะ ห้าสิบกดไป นี้อ่าเราได้อันนี้สามสิบ อ่าผมได้อันนี้นะ แต่ผมอยากได้อันนี้วะ แต่เราเวลร้อยแล้วก็ได้อันนี้เอากดรับไปรับให้หมดรับให้หมด ที่เหลือก็ไม่มีอะไรละนี่มีนี้ไฮไลท์เลย ไป น่าจะหมดแล้วนะโอ้โหแต่ผมอยากเล่นอีกสองแพ็คว่ะคุณดูว่าไงวะ ไปต่อปะ ไปต่อหรือพอแค่นี้แต่ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่า พอแค่นี้พอแค่นี้ เราน่าจะคุ้มละ อ่านี่นะมาละเดี๋ยวผมกดให้ดู มันกดห้าสิบกล่องห้าสิบกล่องมันได้แล้ววะ ห้าสิบกล่องได้อะไรอ่ะเฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลยเหรอโบ คืออะไรเนี่ยเอามาทำอะไรเนี่ย อะไรคืออะไรเนี่ย โอ้ นี่ดีกว่านี่ห้าสิบกล่องครับของแถมเราดูของแถมว่ามันจะโหดไหม อุ้ยไอ้ที่ออกมาสองปีกอะห้าสิบกล่องนี่พี่ไม่ได้โม้นะนี่มันมาเองนะ เฮ้ยแต่เรายังไม่ได้ดูบวกสิบห้าอีกรอบเดี๋ยวเราไปดูบวกสิบห้าอีกรอบ เฮ้ยหล่นหล่นหล่นโอ้โหพามั่วเลยทีนี้พามั่วเลยออฟมั่วซั่วเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่าได้อะไรมั่งอ่าผมได้ขึ้นมาอีกยี่สิบสอง เล่มเองนะเป็นสี่ร้อยยี่สิบสองเล่มถือว่า ถ้ามันเป็นเซิร์ฟแรกๆมันอาจจะคุ้มคุ้มอยู่นะมันเอามาเปิดได้เยอะ แล้วก็ได้หินทำแท้มาสองร้อยเม็ดนะของผมตอนแรกผมมีอยู่น่าจะประมาณร้อยเม็ดได้อยู่หินทำแท้ โอ้โหอันนี้ยันนี้ขึ้นมาบึ้มเลยเอามาตีกันเองอะบึ้มเลยเนี่ย อ่าได้มาสามโอ้โหได้มาเกือบสี่ร้อยก้อนเลยนะอันเนี้ยผม ตีบวกร้อยสามสิบขึ้นไป แล้วก็ผมได้อะไรเพิ่มบ้างเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน เออวันนี้ผมก็จำไม่ได้นะแต่ก็ได้มาแปดใบเลยนะ ตีนขี้แตกอะตีสว่างกันแบบเมื่อยไม่มืออะดูดิ สิบห้าสิบใบอ่ะได้มาใบเดียวผมมีแค่ใบเดียวนะบวกสิบ มีสิบห้าสิบสองใบ สิบห้าสิบสองใบน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง อ่านี่ผมได้สิบสามขึ้นสิบสี่มาสองใบเอง ได้มาสองใบ แปดไปเก้าเจ็ดไปแปดอ๋อไม่มีอะไรละที่เหลือน่าจะไม่มีอะไรละ อืมน่าจะไม่มีอะไรละ โอ้โหแล้วเราก็ได้กล่องปีกเซียนมาด้วยนะห้าสิบกล่อง ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ห้าสิบกล่อง นี่ไม่มีอะไรแล้วมั้งหมดหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหบึ้มเลยยาแสงเหนือ นี่ผมมีไม่กี่อันนะตอนแรกผมจำได้อยู่ได้มาห้าสิบเก้ากล่อง บึ้มบั้ม คุ้มคุ้มคุ้ม แล้วก็ปีกอีกมหาศาล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อีที่เราได้ปีกแดงมายี่สิบหกอันน่ะทุกคนมันโคตรเวอร์อ่ะ ผมบอกเลยว่าในในงบสองหมื่นหกอ่ะ มันทำไม่ได้นะเว้ยเพื่อนๆอันเนี้ยปีกแดงอ่ะ มันมันใช้เยอะมากเลยนะมันแพงมากเลยนะทุกคน ถ้าจะทำอ่ะ แล้วก็อันนี้เลย รอยประทับสายฟ้าซึ่งถ้า ซื้อตามกิจกรรมปกติมันประมาณหนึ่งหมื่นบาทนะ แต่ถ้าเติมผ่านร้านค้าก็เจ็ดแปดพันประมาณนี้ อืม อ่าน่าจะมีแค่มีประมาณนี้มีประมาณนี้ ไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผมมาทำอันนี้ให้ดูก่อนว่าหลายๆคนมันสงสัยว่าอันนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะ นี่มันเอาไว้ทำอันนี้ซึ่งผมไม่ได้ทำเลย เนี่ยกดมาพิทักษ์เนี่ยเห็นปะ นะกดใช้ไปเลยเนี่ยเนี่ยมันมันได้เยอะมากนะทุกคนมันได้เต็มเลยนะ เนี่ยอ่าเนี่ยเห็นไหม ขึ้นมาเยอะมาก อันนี้เลยไฮไลท์ของเรานะ รอยประทับสายฟ้าซึ่งผมยังไม่ได้เปิดนะ ผมเพิ่งร้อยสามสิบน่าจะสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว แล้วรอยประทับอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วรอยประทับมันไม่มาสักทีอะ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยว่าเลือดผมตอนนี้สี่แสนห้าเดี๋ยวกด เปิดไปเลย โอ้โหขึ้นมาห้าแสนเจ็ดเลยนะ ใช้ได้นะ ขึ้นมาเยอะอยู่นะ ดามง damage เป็นไง อืมใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ ก็กิจกรรมช้างเผือกก็ไม่มีอะไรครับ มีประมาณนี้ ซึ่งชุด ชุดผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะ สามพันสองอะ แต่มัน แต่ถ้ามัน มันได้แอค มันก็ได้แอคอะ แต่ผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่า มันลบปานโบหนึ่งแต่ชุดมันสามพันสอง กับกล่องร้อยกล่องนะ ซึ่ง อืม แต่เหลืออีกสองร้อยเราจะเอายังไงดีวะทุกคน เดี๋ยวค่อยคิดแล้วกันนะ มันยังเหลืออีกหลายวัน นะ ผมก็มาเล่นให้ดูแค่นี้แหละว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนนะ แค่ได้ใบบวกสิบห้ามาผมว่ามันก็คุ้มแล้ว แต่มันถึงมันจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันติดนะทุกคน ซึ่งใครดูคลิปก่อนผมอะ คลิปที่แล้วที่ผมตีอาวุธไปมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ติด แต่เราคุ้มที่ปีก ไปแล้วทุกคนแค่นี้แหละ บ๊ายบายครับทุกคน ไว้อยากดูคอนเทนต์อะไรก็พิมพ์พิมพ์มาได้ เดี๋ยวผมทำให้ดู ถ้ามัน ไม่เกินกว่าแรง นะครับ ฝากกดไลค์กันด้วยนะทุกคน กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไป บ๊ายบาย